<laughs> ลงเรือเฉย ตอนแรก ตกปลาเฉย เรือจอดขวางลงเรือ <laughs> พาไปไหนไม่รู้ <laughs> ไปไหนแล้ววะเนี่ย โคตรไกลอ่ะ ดูแมปไม่ได้ ตกปลาอยู่ ย้อน เดี๋ยวผมรอตัวนี้ ตกอย่างยาก มันพาผมล่องเรือไปไหนไม่รู้ เฮ้ย นี่ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ กดผิด โอ้ โอเค เข้าใจละ เฮ้ย เอาแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็กด W S W W A กิ้ง เดี๋ยวได้แล้วตัวแรกของโลกครับ ไอ้เหี้ยไหนวะ อ๋อ อ้าว <laughs> ไหนอะ ไม่มีเลยผมตกได้แล้วเนี่ย หรือผมไม่ได้เก็บ เรื่องนั้นช่างมันก่อนนะ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ออกจากที่นี่ <laughs> จะพาไปไหนเนี่ย เดี๋ยว ว่ายน้ำด้วยวะ โดดลงน้ำดุ่มเลยว่าย กลับเข้าฝั่ง ไม่น่าจะใช่ทางเลือกที่ดี เรื่องอะไรวะนะ อ๋อ โอ้ เรือไวกิ้ง มีรูปปั้น รูปม้าอยู่ กดได้วะ ถ้ากดได้นี่ฟินเลย ไม่งั้นผมกลับไม่ถูกจริงๆด้วย อ้าวยังไม่มาถึงเกาะแล้ว ชิปชิป ผมว่าผมต้องจ้างเรือกลับหรือวะ กลับไงเราจ้างเรือไงครับ นี่หรือเปล่าไม่ใช่นี่หรือเปล่า เฮ้ยไม่มีเรือแต่กลับมาไงกลับมากลับไปจ้า อ้าว เฮ้ย ไอ้ มา เสียอุ้ยแม่ง มีรูอ๋อเป็นไง <laughs> ก่อนเรือจะมา เรือมันมาจอดครับเลยลองขึ้นดู อาจจะได้กลับบ้าน หรือไม่ก็อาจจะได้ไปเกาะใหม่ก็ได้ <laughs> นี่เนี่ยวางจัด <laughs> ผสมยาแม่งเลยนี่เนี่ย กดไลเล่นไปเรื่อย อ๋อ รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ผล มันจะ ไม่สามารถทำอะไรได้ มีอะไรกันมี Simple Alchemy อันนี้ไม่ได้นะ เมื่อกี้ผมทำปลาตากแห้ง <laughs> ปลาที่ตกมาไปทำปลาตากแห้งได้ด้วยนะ แล้วก็มี Simple Cooking แต่เราไม่มีสูตร ไม่มีความรู้เลยนะ ผมต้องไปเรียนทำอาหารนะ ผมต้องไป ทำ skill เก็บเกี่ยวมั้ง โอเค เดี๋ยวถึงเกาะแล้วเจอนะ <laughs> เอ้ย มันเป็นอะไร <laughs> มันวิ่ง โซโลโม เฮ้ย เดี๋ยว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  อ๋อ นี่ผมนึกว่ามีพรมลอยได้ ตกใจหมดเลย อันนี้ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ สร้างมาไว้ ดูเล่น <laughs> สร้างมาไว้ดูเล่นนะ น่ารักก็ล่ะ ซ้ายก็ดีขวาก็ได้ หน้าก็โดน เอาละฮะก็ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ กับ ขอลาด้วยตัวละครตัวนี้เลยแล้วนะดูดิ <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า ใครอยากเล่นก็ นั่นแหละตามที่คลิปแรกบอกนะ ใครอยากเล่นก็เข้าลิงก์ไปเลยนะ แล้วก็ สมัคร นะ ใช้ VPN ที่สำคัญนะ อย่าพิมพ์ภาษาต่างถิ่นให้เขาเห็นนะ โอเค บ๊ายบาย